คนสิบแบบที่เราต้องคิดบวกกับเขา หนึ่ง คนที่นินทาเรา เขานินทาทุกๆคนในโลก สอง คนที่เกลียดเรา เขาไม่จำเป็นต้องรักเรา สาม คนที่ดูถูกเรา เขาแค่อยากรู้สึกดีขึ้น สี่ คนที่ตัดสินเรา เขาไม่รู้จักเราดีพอ ห้า คนที่วิจารณ์เรา เขาสนใจสิ่งที่เราทำ หก คนที่ทำร้ายเรา เขาทุกข์จนต้องทำร้ายคนอื่น เจ็ด คนที่หักหลังเรา เขาจะเจอคนแบบเดียวกัน แปด คนที่ลืมเรา เขาไม่คู่ควรจะอยู่ในชีวิตเรา เก้า คนที่ไม่เห็นค่าเรา เขาจะเสียดายเราในสักวัน สิบ คนที่ไม่รักเรา เขาไม่มีค่ากับเราเช่นกัน เราเปลี่ยนแปลงใครไม่ได้ แต่เราเรียนรู้ที่จะคิดบวก เพื่อให้เรามีความสุขได้